งวดนั้นเฮาซื้อ 55 เฮายกมือข้างเดียวเท่านั้น เฮาบ่อยากเว้าแฮง เฮาย้านคนซื้อหลาย เฮาเปิดแจ้งเราถือว่าสามตัวเนาะ
สามตัวถือว่ามันสามเที่ยพุ่นบ่ สามหรือสี่เที่ยพุ่นบ่ตอนนั้น
ไปแต่มือย่านพุ่นเนาะ
จนนั้นได้ไปอยู่
ว่ามันสิคิว มันบ่แม่นธรรมดา มันเป็นผิด เทวดาก็ฝันเห็น
เทวดาก็ฝัน
เออ เจ้ามรดกก็ฝันเห็น ขี่ก้อนเมฆลงมาเลย เจ้ามรดก เทวดาลงมา แต่ว่าบ่ เออ เพิ่นมาให้พรเฮา เพิ่นลงมามันบ่เหยียบดินที่เทวดา มันสิห่างขี้ดินอยู่ศอกหนึ่ง ตีนเพิ่น เพิ่นสิลอยอยู่ มีเกศสามเกศ
ในฝันน่ะ
สี่ใส่เฮาจังซี่ เฮานบกอซออยู่
เออ เออ
ให้พรพร้อม โอ้ย เลขออกนำเพิ่นเว้าแม่นเบิด ทั้งเจ็ดตัว ช่วงนั้นเลขเจ็ดตัว มันธรรมดาเด้ มันลูกเทวดา จนว่าเว้าเนาะ
เสียอยู่
ไปตลาดนี้ ก็เจ้าถามได้
เจ้าห้องแตกโทษโทษ
ก็เจ้าถามว่าได้ตัวใดงวดนี้อาจารย์ ลูกเทวดาซั่น ยกมือขึ้นหานิ้ว ซุ่มอยู่ตลาดปึกๆ นี่ เลขออก 55 งวดนั้น เฮาซื้อ 55 เฮายกมือข้างเดียวเท่านั้น เฮาบ่อยากเว้าแฮง เฮาย้านคนซื้อหลาย เฮายกมือให้ข้างเดียว ออก 55 สู้ๆ พอเนี่ย
สู้ยาแดง เออ สู้ยาแดง
เพิ่นซื้อนำ มันจะว่า โอ้โห ขวัญจิ๋วครับแก เพิ่นจนว่านี่เนาะ ออกปากไม่เลขออกก้อนมาออกข้างล่างเนาะ 55 แล้วด้วย
มาพ้อของจริงแล้วตอนนี้
ว่าแม่นบ่อยู่บ้าน ว่าเพิ่นไปได้เมียแป๋วเมียทั้งอื่น
อยู่นี่อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
บ่เห็นหน้า ปกติก็สิไปเห็นเฮียนอันเสี่ยกุ้นนี่นะ บ้านนี้บ่เห็นจักเที่ยซั่นนี่
แม่น
ลูกเทวดาเนาะ <laughs> หลวงปู่คูณ
เดี๋ยว เดี๋ยวคันนั้น เดี๋ยวสิออกไปหาอยู่หน้าเด้อ
เออ บ่เป็นหยัง บ่ไปไส บ่ไปไส
เออ อยู่หันบ่
ว่าสิตั้งวันนี้ 6 6 7 6 7
767 ดอก 57 มาแต้มเดียว
มันออก 761
นั่นน่ะ
เกือบตาย
ว่าท่านมีผู้ใดเรียกอยู่
ฝันเมื่อคืนนี่ว่า 40 นี่เมื่อคืน
เพิ่นว่าจังไดยังมาฝัน
บอกเป็นตัวเลยนะ
เจ้าที่เฮาอยู่ไฮ่อยู่นานั่นบ่อยู่เฮียน
บอกเป็นตัวเลย อยู่หม่องอยู่นั่น
อยู่หม่องอยู่นั่นบ่
40 ว่าสิซื้อใบลอตเตอรี่เด้ วันมาขายลอตเตอรี่เด้อยู่นี่
เอาซื้อก็สิซื้อมาให้
เลขพ่อคูณเด้อ พ่อคูณผู้ฝันแม่นนี่ล่ะค่ะ
นี่ล่ะผู้เพิ่นนอนอยู่ทงนี่
ผู้เพิ่นนอนทงนอนทา บ่อุทิศว่าสิไป
มองหยังก็มองคู่ มองอันซอยอันพญานาคเที่ยวแม่นบ่ อันพ่อคูณ หลังเราหัวเฮียนไปน่ะแม่นบ่ ไอ้ตัวมันสิยากยังใบลอตเตอรี่
นั่นแหละ
มันถืกตัวเดียวกับตัวมักไปเนาะบาดนี้เนาะ
จังว่าสิซื้อใบลอตเตอรี่ ว่านพากันมาขายใบลอตเตอรี่
อ๋อ กันบ่ ก็ได้ยินว่าอันพ่อใหญ่คูณนี่แหละ ยามใดก็ว่าพ่อใหญ่คูณฝันแม่น
โอ้ ฝันแม่น แม่นอีหลีเด้ แม่นอีหลีเด้
แม่น ปีกายปีก่อนนี่ว่านั้นถืกเกือบทุกงวด
คักอยู่เด้ หลวงปู่คูณ ผิดแต้มเดียว
ผิดแต้มเดียว นี่แหละเห็นบ่ ผิดแต้มเดียวเห็นบ่ FC
ซื้อขึ้นซื้อลงอย่างละแต้มก็สิถืกกันตัวนะจ๊ะ
ไปขายของเครื่องหม่องทุ่งวันสีเขาไป เออ ทุ่งวันสีเขาเนี่ย
บ้านนี้อันเพิ่นมาบอกเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย ผู้เก่าเด้อมันบ่
ผู้เก่าผู้เคยบอก
540
40 บอก 40 จำได้คักคักเลย ฝันเมื่อคืนนี่พร้อม
50 04
อันนี้ 40 สิบ่เว้ากันบ่ คนบ่รู้จักกัน
คันคนบ่รู้จักกันก็บ่เว้าเนี่ย จังว่าเห็นกัน อ๋อ ได้ยินแต่ประวัติแต่แม่ตะกี้เนาะ
แม่นเด้อ แม่น แม่น
เดี๋ยวพอเข้าไปกัน
ทุกงวดเนี่ย เราคิวแต่ว่ามันแต่ละแต้ม
คิดทีละแต้มเท่านั้น
อ๋อ นี่ล่ะก็คือประวัติเราดีมาตลอด
ระดับอาจารย์เนี่ย ถึงห้อยว่าพี่กายพี่กรเขาเรียกอาจารย์ด้วยเนี่ย ทุกงวด
มือได้กว่าสิบ่เกี่ยว ทุกงวด แบบเมียหอด
ทางนั้นโชคบ่จ้า ทางนั้นแหม เอ้า บ่เบิ่งคลิปก็บ่โชคจักเทื่อแล้วเนาะ นี่เด้อ มาหาพี่น้อง ถืกตลอดจ้ะ บ่มีว่าบ่ถืก
กล้าบอกเลขยายด้วย
เอา ผู้ใดสิบอกเลขเนาะ อันนี้ก็นี่ก็ออกอยู่นี่เด้อ นี่เนาะ 91 ก็บ่ปีนหัวเอาเนาะ <laughs> ถ้าปีนหัวเอาก็สิถืกอยู่
ถ้าปีนหัวก็ถืกหั่นล่ะ บางหนึ่งหันคือ 91 แหม บ่ปีนหัวว่าหั่น
ก็บ่หลายล่ะแม่ ก็มีแต่ไปหาเอาแตะมองเพิ่นโชคนั่นล่ะ
นำ 91 มันกลับหัวซะนี่
ซื้อเลขก็ต้องกลับหัวเอาเด้อจ้ะ 91 61
เดี๋ยว 61 ใส่เลย
ซื้อหมดเลยนี่
มาบักอย่าง
มือนำขาเจ้าเด้ว่าซั่น
นี่เด้อพ่อคูณมันให้แล้ว ต่องวดได้นี่
ต่องวดเลยจ้ะ
ต่องวดสองงวดแล้วนี่
ว่านี่ 740 โอ้ เข้ากันเด้อวะ
เข้ากันเลย
เฮ้ย
รอยพญานาค
จังซี่เลยวะ
จ้ะ
โอ้ย ในการ 740
เจ้าที่มาบอกเลยบ่จ้ะพ่อ
แม่น
เจ้าที่
นอน
ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ในยามมีโชคกันด้วยจ้ะ มาสัมภาษณ์ผู้เพิ่นดวงเฮงดวงโชคเนาะค่ะเนาะ ตามจนเจอจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ